กสม.ซัดแม้วเนี่ยจ้อเหยียดเชื้อชาตินะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเรื่องของการที่คุณทักษิณนะครับไปพูดเรื่องของนะคนเชื้อชาติแอฟริกาก็มีนะครับเสียงสะท้อนออกมาโดยเฉพาะกสม.นะครับซึ่งเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ครับนะกสม.เนี่ยซัดแม้วนะครับจ่อเหยียดเชื้อชาตินะครับจ้อนะครับเรื่องของการเหยียดเชื้อชาติ วันเดียวกันนายวสันต์ไพหลีกลี้กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ หรือว่ากสม.แถลงผลการประชุมกสม.ประจำสัปดาห์ว่า เนื่องจากกรณีการปราศัยของนายทักษิณในลักษณะเหยียดเชื้อชาติ และสีผิวของคนแอฟริกันนั้นนะครับกสม.มีความกังวลว่าต่อการกระทำดังกล่าว อันเป็นการลดทอนคุณค่าและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของกลุ่มชนอื่น ซึ่งขัดต่อหลักการสำคัญของอนุสัญญาระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชนทุกฉบับ โดยเฉพาะอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการ